ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง ช่วงเคล็ดลับกับพี่นกนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบครับ กับคุณประภัสสรพันธุจริยา กูรูเรื่องความงามครับ สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ
พี่นกครับพอมาถึงสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยคำถามก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วถามเรื่องเกี่ยวกับเอ่อไม่ว่าจะเป็นหน้าบวม หรือความมัน แต่สัปดาห์นี้เรื่องริ้วรอยครับ ก็บอกว่าอายุอ่ะไม่เยอะ คือยังไม่ถึง สามสิบด้วยซ้ำแต่ริ้วรอยมาเต็มไปหมดเลยทำยังไงให้ริ้วรอยเนี่ยมันชะลอหรือมันหายไปได้ไหมครับ ครับ
ริ้วรอยเนี่ยนะคะก็เกิดจากการขยับกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยเป็นเวลา นานหรือว่าทำเป็นประจำทำอยู่เรื่อยๆมันก็จะเกิดร่องลึกที่ชั้นใต้ผิวหนัง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยใกล้ตัวเราเลยเราทำอยู่ทุกวันเลยค่ะน้องโก้แต่เราไม่ทราบว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดริ้วรอยได้
ครับ คืออะไรครับ
นั่นคือการนอน
นอนหลับเนี่ยนะครับ
เราบอกว่านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
จะช่วยทำให้แจ่มใสสดชื่นแต่ท่าที่นอนล่ะ
อืม บางคนก็ชอบนอนหงาย นอนตะแคง นอนคว่ำ
ถูกต้อง
ผมว่าหน้าตอนคว่ำจะแย่สุดนะ
คว่ำเนี่ยจะเกิดริ้วรอยที่หน้าผาก
อ๋อ
อืมถ้านอนตะแคง แก้มกับคาง
บางคนหน้าเบี้ยวเลย
ย่น หน้าย่นอืมนะคะ
หน้าไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอนเนี่ยสำคัญนะคะ ที่สำคัญนี่ก็คือว่าถ้าอยากจะเกิดริ้วรอยให้น้อยที่สุด
ครับ
หรือว่าจะไม่เกิดเลย
ครับ
นอนหงาย
ครับ
อีกอันหนึ่งการรับประทานอาหาร
รับประทานอาหาร
เช่นปลา
ทานไปเยอะแล้วหน้ายับเหรอครับ
ไม่ยับ
อ๋อ
อืมเพราะในปลาเนี่ยมีกรดโอเมก้าสามสูงมาก จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณ
คืออันนี้ ช่วยคลายละทำให้แบบว่ามันไม่ใช่ปัญหา
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อ คือทานไปเยอะๆครับ
ทานปลาเยอะๆจะช่วยได้ บางคนบอกว่าโอ้ตังไม่มีอ่ะทานปลาแต่ปลาแซลมอนอ่ะกรดโอเมก้าสูง
อืม เออใช่
จริงๆแล้วปลาสวายบ้านเราเนี่ยก็กรดโอเมก้าสูงเหมือนกันค่ะน้องโก้
ปลาสวายที่ตามแม่น้ำลำธารทั่วไป
บ้านเรามีเยอะเลยนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะทดแทนปลาแซลมอนได้นะคะ
อืม ครับ
อีกอันหนึ่ง
มีอีกอันหนึ่งด้วย
อีกอันหนึ่ง
อันนี้คือต้นเหตุหรือว่าวิธีรักษาหน้ายับ
อันนี้ก็คือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
อย่างเช่นปกติน้องโก้ทานกาแฟไหม
ไม่ได้ดื่มกาแฟ
โอ้โชคดีมากเลยนะคะ
ครับเป็นคนที่จิตอ่อนเวลาดื่มกาแฟแล้ว
ใจสั่น
ใจสั่น
ตัวสั่น
แล้วก็นอนไม่หลับ
แต่จริงๆแล้วโดยปกติเนี่ยคนทั่วไปชอบชอบเช้าเช้าชอบดื่มกาแฟ
ครับ
เราเปลี่ยนพฤติกรรมจากการดื่มกาแฟเนี่ยมาดื่มโกโก้แทน
ดื่มแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าพวกช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่าเพราะว่าในโกโก้เนี่ยมีสารฟลาโวนอยด์สองชนิด
สารฟลาโวนอยด์คือ
ใช่ในสารฟลาโวนอยด์นี่นะคะ ก็คือมีสองชนิดก็คือเอพิคาเตซินกับคาเตซิน ซึ่ง
อืม
จะช่วยเรื่องของการลดริ้วรอย มันจะไปกระตุ้นการทำให้
โอ้ โกโก้เนี่ยเหรอ
ทำให้การไหลเวียนโลหิตเนี่ยรวดเร็วเลือดเปลี่ยนเข้าซึมสู่ผิวได้รวดเร็วขึ้นเปลี่ยนโฟลว์ขึ้นเพราะฉะนั้นเหมือนกับเวลาการสูบฉีดหัวใจใช่ไหมคะน้องโก้พอฉีดฟืดก็นำออกซิเจนเข้าสู่
ครับ ครับ อ
ร่างกายฟืดออกอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้เร็วขึ้น
ืม ครับ อืม
เพราะว่าสารตัวนี้จะช่วย เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ดีกว่าการดื่มกาแฟ
เดี๋ยวนั้นต้องรีบบริโภคปลากับโกโก้แล้วฮะ
อ่าอีกอย่างหนึ่งไหนๆบริโภคแล้วอีกอย่างหนึ่งขออีกอย่างหนึ่ง
นะ อ่ะอีกอย่างหนึ่ง
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยเหรอครับ
น้ำเต้าหู้ก็ได้นะคะเมล็ดถั่วก็ได้เพราะในเมล็ดถั่วนี้ก็จะมีสารที่ช่วยบำรุงผิวพรรณเราด้วยเหมือนกัน
ครับโอ้โหมีวิธีหลายวิธีนะครับเลือกเอาตามสะดวกแล้วกันและถ้าเกิดอยากไปปรึกษาพี่นกเพิ่มเติมที่บูธโครีซีรั่มเนี่ยไปพบพี่นกได้ที่ไหนบ้างครับ
พบกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิ เมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลโคลี่ซีเครตค่ะ
ครับหรือว่าสาขาที่ใกล้บ้านคุณในกรุงเทพอาทิเช่น
ที่ยูเนียนมอลล์นะคะ แล้วก็เซ็นทรัลพระรามสามเซ็นจูรี่มูฟวี่พลาซ่านะคะ แล้วก็อีกหลายๆแห่งเลยหลังการบินไทย แหล่งช้อปปิ้งทั้งนั้นค่ะน้องโก้
ครับเอาล่ะถ้าเกิดหรือไม่ก็สามารถโทร call center มาถามก็ได้ว่าใกล้ที่ไหนอยู่เชียงใหม่ยโสธรหรือทั่วประเทศเลยที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก สาม หก สาม ค่ะ
หรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โครีซีรั่ม ดอท คอม หรือจะเป็น เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม นะครับหรือจะเป็น Twitter ของผมก็ได้ครับ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม รวมไปถึงนะครับเรามีแฟนเพจที่สามารถเข้ามาถามคำถามและมาตอบในรายการอย่างนี้เลยที่โก้ธีรศักดิ์นะครับลองไป search หาข้อมูลดูแล้วกันแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ Cory Place พระรามเก้าซอยห้าสิบเอ็ด
เสื้อผ้าพิธีกรนะคะ Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลค่ะ
พบกับรายการกลเม็ดเคล็ดรวย by โก้ธีรศักดิ์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ